สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อสมท ร่วมกับ บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ตอน
ตอนเดินตามผู้ใหญ่
เดินตามผู้ใหญ่
อาหมวยอ่ะลืมสุภาษิตจริงที่อาปาสองไปหรือยังอ่ะ
ไม่ลืมแล้วค่ะอาปา เกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริต และการกล่าววาจากระทบผู้อื่น เหมือนคมมีดกรีดหัวใจ
ฮ่อฮ่อน่ารักที่สุดอาหมวยอ่ะ
อยู่แล้ว
ชื่นใจอาปาอามา พวกลือคงสบายใจแล้วนะว่าสองลูกของอ้วนไล่ลีเมืองที่อาปาสองอ้วนเลย ตระกูลของเราจะร่ำรวยเงินทองและความลีตลอดไป
เจ้าแจ็ค
ครับ
เป็นวัยรุ่นเนี่ย เรื่องการพนันขันต่ออย่าให้มีนะ
ครับ
แม่น่ะ เห็นมานักต่อนักแล้ว
ครับ
เด็กวัยเท่าเองเนี่ย
อืม
ชอบไปเล่นพนันบอลกัน
ครับ
เรียนก็ไม่จบแถมยังทำให้ครอบครัวลำบากอีก
อืมอืมโธ่แม่แจ็คไม่เล่นหรอกหน้างำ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 
อ้าวอ้าวอ้าวแม่เคยบอกแกแล้วไงเคี้ยวข้าวห้ามพูดใช่ไหม
โอ้โหโทรศัพท์ระบบเด้งดึง
ป้าจี๊ดอยู่ไหมฮะ
อืม อ๋ออยู่ครับ
เรียกมารับสายหน่อย
ป้าสมหมายโทรมาแม่
อ๋อโอ้วันนี้ว่าไงพี่สมหมายตกลงงวดนี้เลขไหนมาน่ะอ๋อ
ว้าย
เหรอว้ายงั้นฉันแทง200 บาทบนล่างเลยนะพี่ขอบคุณมากจ้ะพี่ รวยแล้ว
ไง เออแล้วเล่นหวยเนี่ยคือเล่นการพนันหรือเปล่าแม่
โอ้เอานาเอานานิดๆหน่อยๆแม่เล่นแค่100
ฮะ
200เองเจ้าแจ๊คคลายเครียดน่ะ
เอ้ยแต่แจ็คน่ะเครียดแล้วก็งงด้วย
เจ้าแจ็คยังเด็กอยู่ คงไม่ไปเล่นพนันขันต่อกับใครหรอกนะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ ลือเนี่ยไม่หล่อและยังซื่อบื้ออีกนะ
วาย
ว่ายังไม่ไหลของแถมสักกันหน่อยเลย
แต่เมื่อกี้เนี่ยผมให้ไปแล้วจริงๆนะครับ
เฮ้ยซีซัวตาหน้าบอกว่ายังก็ยังสิเอามานี่มา
เอา
แล้วก็ไปไล่แล้ว แม่ไก่แค่ของแถมแค่เนี่ยงอกจริงๆเลยนี่
ว้าโอ้
อาป้าค่ะอาป้านี่ก็กล่องของแถมไม่ใช่เหรออาป้า ได้ของแล้วทำไมบอกว่าไม่ได้ล่ะคะ
แหมก็ของแถมเนี่ยยิ่งเรามีเยอะเราก็ยิ่งเอามาขายแลกกำไรแยะตังก็ไม่ต้องเสียแต่ขายแลกกำไรเต็มๆเลยนะอาหมวยอ่ะ
แล้วเกียรติยศเกิดจากการกระทำที่สุจริตล่ะ
นี่มันเรื่องธุรกิจมันก็ต้องมีบ้างนะอาหมวยอาป้าไม่ทำอาป้าก็รวยช้าละสิ อาหมวยอียังเด็ก คงยังไม่เข้าใจเรื่องธุรกิจหรอก
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไอ้ โอ้โหเต็มเต็มเลยนั่นไงพี่เบิร์ดเหยียบจริงๆด้วย สองหมวยทายผิดเอามาเลย10 บาท
โอ้ยโชคร้ายจริงๆเลยอ่ะหมวยเล็กไม่เล่นดีกว่าเกมพนันตังเนี่ย
ดี ทำไมอ่ะ
เล่นต่อเถอะนะหมวยเล็กนะ
ยังไงยังไงยังไงเคลียร์กันให้เรียบร้อยนะ ฮะ ฮะว่าไง
พี่แจ๊ค
หืม
ครั้งต่อไปอ่ะหมวยใหญ่ขอทายว่าเหยียบแน่ๆ
โอเค ทายผิด10 บาทนะ
โอ้ยโอ้ยเยอะๆโอ้ยหมวยเล็กปวดชิงช่องไปเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ
เอาละลุ้น
เรียบร้อยนะหมวยเล็ก
ลุ้น
ชัวร์
แล้วก็ลุ้น
อะนั่นมีคนเดินมาแล้ว
แต่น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 เอ๊ะนึกจุบปับ ตึงไง นิดเดียวเองเว้ย โอ้โห
10 บา
โอ้โห10 บาทขอหนึ่งที่อ่ะเอาไปโชคดีจริงๆนะครั้งหน้าฉันทายว่าไม่เหยียบอีกทีแล้วกัน
ท โอเคจ้า
งับ นั่นไงมาแล้วอ่ะให้ คราวนี้เป็นเณรปันเณรธีร์และก็หลวงพี่พอเพียงเลยแฮะ
เรียบร้อยไหม ชัวร์
ไม่เหยียบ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 เอ้ยแต่เดินตรงมาขนาดเนี้ยต้องเหยียบโดนแน่เลยอ่
จะเอ๋จะเหยียบดีไหมเนาะ
ไม่ดี
เฮ้ย
อย่าเหยียบเลยนะอย่าเหยียบ
ไม่ดีกว่า
อ่าฮะอย่างนั้นแหละดี ให้มาเหยียบจริงๆด้วยเหลือเชื่อ เอามา10 บาท ไม่ต้องงงไม่ต้องเมิน
ทำไมเณรปันสัญญาว่าจะเหยียบแล้วทำไมถึงไม่เหยียบล่ะคะ ก็ อาตมาไม่อยากร่วมมือทำเรื่องขี้โกงนี่นะ
ฮะได้ยินนะเฮ้ยนี่หมายความว่าแอบไปบอกกันก่อนเหรอ หน่อยแน่อย่างเงี้ยจะเล่นกัน10 ครั้งก็ถูก10 ครั้งอะดิมันโกงกันชัดๆเลยนี่นา
ไม่ได้โกงสักหน่อย
ยังเถียงอีก
อาปาเรียกแบบนี้ว่าอุบายเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง
อาปางั้นเหรอ อุบายอะไร ตะกี้เณรปันยังบอกว่าโกงเลยนิสัยไม่ดีจริงๆเอามานี่เอาตังค์คืนมาเลย
แต่ถึงแม้ว่าโยมแจ็คไม่ได้โกงแต่สิ่งที่โยมแจ็คทำอยู่ก็คือการพนันนะ
ฮะ แหม เณรธีร์เล่นกันแค่10 บาท20 บาทแค่เนี้ยเรียกว่าการพนันซะที่ไหนล่ะแม่ของแจ๊กกันนะเล่นบนล่าง200ก็เป็นแค่เกมคลายเครียดแค่นั้นเอง
อ๋อ
นี่ก็แม่ สงสัยว่าเราจะต้องบอกผู้ปกครองสักหน่อยนะเรื่องนี้
อืม
ให้บอกเถอะครับแม่ไม่ว่าหรอกหลวงพี่
ใช่ค่ะ
หืม
ที่ซัวตานาอาเนงอาหมวยอีเป็นเหล็กลีขนาดนั่งจะไปโกหกอึงไรยังไงว่าก็สองให้อีท่องสุภาษิตอยู่ทุกวัง
เออ อืม อืม เจ้าแจ็คเนี่ยถึงมันจะเกเรแค่ไหนแต่เรื่องการพนันเนี่ยรับรองเลยค่ะว่าไม่มีแน่นอนอีฉันสอนมันทั้งเช้าทั้งเย็นเลยอะ
งั้นโยมก็ไปดูให้เห็นกับตาเลยละกันนะ
เอาละเรียบร้อยเอาละคราวนี้ห้ามโกงนะหมวยเล็ก
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้โกงสักหน่อยแค่อุบายเล็กน้อยแค่นั้นเองอ่ะเนาะ นั่นอาป้าไปเร็วหมวยเล็ก อาป้าอาป้า เนี่ยอาป้าเห็นกระดาษสีแดงตรงนั้นไหมเดี๋ยวพอถึงตรงนั้นแล้วอาป้าเหยียบลงไปเลยนะคะใช่ค่ะเหยียบแรงๆเลยนะคะเพราะเราจะได้ตังค์10 บาท
เฮ้ย หยุดนะ โอ้ยาวมากน้อยสองหมวยโกงกันซึ่งหน้าเลยนะของแบบเนี้ยมันต้องเสี่ยงดวงตั้งหากโกงอย่างเงี้ยแล้วจะพนันกันสนุกได้ยังไงอ่ะ จริงไหมแม่
จริงไหมแม่งั้นเหรอ
แม่แปลงร่างว้ายช่วยด้ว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 ยโอ้ยหนีหนีไม่อยู่แล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์เอา
จะไปไหน มานี่เลย จะไปไหนบอกให้มานี่ อย่าคิดว่าจะหนีรอดนะเจ้าแจ็คแม่ได้ยินเต็มสองหูเลยอ่ะพนงพนันเนี่ยแม่น่ะสอนจะปากเปียกปากแฉะกลับบ้านไปโดนดีแน่เลย
ปล่อย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ ย เอ้ แม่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 ข่าวดีแจ็คเห็นหลังต้นไม้เนี่ยมีเลข2ตัวด้วยอ่ะ
ไหนไหนอยู่ไหนเจ้าแจ็ค
ไอ้จะโอโยนลูกทิ้งไปกับขยะเลย เออให้
นี่พวกเลิกโกงคนอื่นจริงๆด้วยจำไรไหมอาหมวยเกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริต
เฮ้ย
เฮ้ยโกงแบบเนี่ยแล้วเกียรติยศของคงแซ่เรามันจะอยู่ที่ไหน
เราไม่ได้โกงสักหน่อยนี่อาป๋าใช่
โกงสิการกระทำแบบเนี่ยมันไม่ซื่อสัตย์นะ
นั่นไงครับคนนั้นแหละครับบอสที่โกงเอาของแถมไปตั้งลังหนึ่งอะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
ซีซัวตายอีกแล้วนะว่าไม่ได้โกงสักกันหน่อยว่าก็แค่ออกอุบายเล็กๆน้อยๆแล้วลือก็ตามไม่ทันเองต่างหาก
นี่ไงคะหนูก็ทำแบบที่อาป้าทำอ่ะ แค่ออกอุบายเล็กๆน้อยๆแต่พี่แจ๊คตามไม่ทันเองนี่คะ
เฮ้ย โอ้โหอาจื้ย เต็ม
พี่สมหมายฉันเปลี่ยนเป็นแทง92แล้วกันนะใช่ ลูกคนนี้เนี่ยนำโชคลาภมาให้จริงๆถ้าทางงวดเนี้ยเองจะมีตังกินนมแล้วเจ้าแจ๊ค
เห็นไหมล่ะแม่ที่แจ็คเล่นเนี่ยก็หาตังค์มากินหนมนิดๆหน่อยๆเหมือนแม่นั่นแหละจ้า
จะอุ๊ย คือ
ฝีมือของเณรปันก็เข้าท่าเหมือนกันนะเนี่ย
พี่สมหมายฉันขอยกเลิกนะฉันไม่เล่นแล้วไอ้หวยไอ้การพนันเนี่ยนะเล่นไปก็มีแต่เสียเงินเสียทองจริงๆฉันไม่เล่นแล้วจริงๆมันไม่ดีทางที่ดีพี่ก็เลิกด้วยนะแค่นี้แหละจ้า
เอาจริงเหรอแม่
เดี๋ยวลือกลับไปกับอ้ว ไปเอาของแถมคืนไปตกลงไหม
หา ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวสรุปว่าใช้อุบายเนี่ยมันไม่ดีเหรออาปา
ก็ใช่นะสิอาหมวยแล้วทีหลังอย่าบอกว่าอาปาสองให้ใช้อุบายอีกนะ อายเขาอาปาไม่ได้สองอย่างงั้นสักกันหน่อยอ่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
นี่แหละนะ อาตมาเห็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ผู้ใหญ่พร่ำบอกให้เด็กทำดีแต่ตัวเองกลับไม่ทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดี แก่แล้วต้องทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลานไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีไว้ให้ลูกหลานดูถูก
ส่วนคนรุ่นหลังจะทำตามแบบใครก็ต้องใช้หัวและใจคิดไตร่ตรองด้วยนะโยม
ครับ เข้าใจแล้วครับซึมซับทุกอนูเข้าสู่หัวใจเลยล่ะครับ
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้ เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ